พ่อแม่ครูอาจารย์สายป่าไม่ได้สอนให้พวกเราขี้ขลาดตาขาวนะลูกนะ สอนให้พวกเรากล้าพวกเราอาจพวกเราหาญเพื่อปกป้องประเทศชาติร่วมกัน ปกป้องพระพุทธศาสนาสถาบันร่วมกัน เป็นมาตั้งแต่สมัยไหนนี่ไม่ใช่เลย สมัยก่อนนี่พระเรานี่กับกองทัพนี่เหมือนกับเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเลยนะ ถึงจะมีพระวินัยห้าม ในการเข้า อยู่ในกองทัพได้เท่านั้นเท่านี้วัน สิ่งสถานที่ไหนสมควรไม่สมควรพระองค์บัญญัติไว้แต่ก็ต้องทำเพื่อประเทศชาติ เพราะเราอาศัยประเทศชาติบ้านเมืองอยู่ไง ถ้าถ้าไม่มีชาติ จะมีศาสนาได้ยังไง ถ้าไม่มีสถาบันศาสนาจะมั่นคงได้ยังไง ก็ดูประเทศอื่นที่ ที่ไม่มีสถาบันราชามหากษัตริย์ เรามาพิจารณาไต่ตองดูลูกลองคิดดู อย่างนั้นหลวงปู่จะเห็นสิ่งมหัศจรรย์ที่วัดป่าวิเศษชัยรามเลย พวกเราลองไต่ตองดูที่ อย่างนั้นความอาจความหาญ มันก็จะต้อง อยู่อย่างนี้ และเพิ่มพูนพอกพูนขึ้นไปเรื่อยๆ อย่าลืมว่าหลวงตาเป็นนักรบนะ เห็นไหมล่ะที่พ่อแม่ครูอาจารย์พูดกัน หลวงตาระดับไหน นักรบกู้ประเทศชาติบ้านเมืองมาก่อนในอดีตชาติ หลวงปู่ลีกุศลทโลนั่นหลวงพ่อสุดใจนั่น พ่อแม่ครูอาจารย์ที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาหลวงตาบัวนี่มีแต่ระดับ สละเป็นสละตายทั้งนั้น เสียดายว่าเรานี่ อยู่ป่านานเกินไป